ก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Chinvigo เนาะผมเขาคนมาเลยไม่ชื่อว่าดอนั่นเองเนาะ Doors Super Hard Mode EP ที่ น่าจะ EP ที่ 7 แล้วเนาะ ก่อนจะเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยอ่ะไปดูกันเลยนะว่าจะรอดหรือไม่ ไปกันเลย อันนี้เราก็ไม่ต้องอะไรมากเนาะคุณผู้ชมก็คือเราจะไม่เลือกอะไรเนาะก็คือเราจะไม่เลือกอะไรก็คือเราจะกดเดียวเราจะไม่เลือกมา เตือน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  โอเคมาแล้วก็มาหยิบกุญแจนะครับ ตรงนี้ การเล่นก็เหมือนเดิมแหละไม่มีอะไรโอเคไม่มีอะไร ไขกุญแจครับ ประตูแรกนะครับ เราก็ผ่านไปด้วยดีเนอะ โอเค <coughs> มี295โอ้โห300แล้ว ตอนนี้คือแป๊บเดียวเขาเก็บไปเนี่ยแล้วเนี่ยมาโทรศัพท์เขาเสียเลยเก็บมาได้ตั้งโอ้โหเยอะมากไม่มีไฟแช็กถือว่าโอเคใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่ากุญแจอยู่ไหน นะครับผมก็พยายามที่จะหากุญแจอยู่ครับ ตอนนี้ก็โอ้ยกุญแจแล้วกุญแจ เอาเฮ้ย คือมันไม่รู้กันมันเหมือนมันกระตุกอะไรสักอย่างนี่แหละอันนี้ก็ไม่แน่ใจ อุ้ยอุ้ยเฮ้ย เสียเลือดไปอีกแล้ว มาหรือเปล่าเนี่ย โอเคมาจริงๆด้วยแฮะ มันมาจริงๆ เฮ้ย ประตูที่เท่าไหร่แล้วนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ก็น่าจะมาไกลละ7หรือ8วะ แต่เอ้8หรือ9ไม่ใช่7หรือ8งั้นเอาเป็นประตูที่8แล้วกัน โอเคถูก ต้องเป็นประตูที่น้อยกว่าเสมอ อันนี้ประตูที่ โอเค นึกว่ามาผิดห้องอีก ไม่ค่อยชอบเลยเวลาโดนผีมันแบบเวลาเข้าผิดห้องใช่ไหมแล้วก็โดนผีโจมตีมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะมันรู้สึกแบบมันยังไงมันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลา แล้วเป็นหลาย EP ด้วยเลยที่แบบทำโอ้โห โอ้ย ซวยซ้ำซวยซ้อนอีกอะไรวะเนี่ยฮะ เฮ้ ต้องมาซวยซ้ำซวยซ้อนแบบนี้กูไม่ค่อยชอบเลยนะ ประตูที่11ครับโอ้โหนี่เก็บได้อีกประมาณโอ้โหเก็บได้มาแค่5เองตอนนี้ เก็บเพิ่มอีก5มันมาเหรอ มันมาเหรอ โอ้โห เกือบไม่ทัน มาอีกแล้วเหรอมา2รอบเลยเหรอ จะบอกนะว่าตอนมันไปอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกมันก็เลย อันนี้เข้าไปอีกเหรอ อะไรกันเนี่ยทำไมแบบพอเราเล่นแบบยิ่งเยอะเราก็จะยิ่งตายมากขึ้นอันนี้เรารับไม่ได้นะการที่เรามาตายแบบตายบ่อยๆอ่ะ มันตายแบบ ต่อให้ เราจะชินก็เหอะแต่มันก็คงไม่ชินเท่าไหร่ตอนนี้ ต่อให้กูชื่อชินก็เหอะแต่กูก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ตอนนี้เพราะกูตายมาหลายรอบแล้ว รับไม่ค่อยได้เลยตอนที่แบบตายจริงๆอ่ะเพราะมันก็ตายหลายรอบแล้วไงก็มันหลายรอบแล้วอ่ะมันแบบมันตายห้องมันตายแบบ ตายพอรุชเอ้ยไม่ใช่ตายพอรุชตายพอรัชแบบหลายรอบมาก <laughs> ตายพอรัชเนี่ยหลายรอบมากๆเลยก็คือรู้สึกแบบแย่ว่ะเราต้องทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ ไปคุณผู้ชมมาดูว่า ครั้งต่อไปเราจะสามารถรอดได้หรือไม่ไปดูกันเลย ไปลุยกันต่อคุณผู้ชมลุยกันต่อ โอ้โห มันมาอีกแล้วเหรอ เผื่อไว้เดี๋ยวสกินมันมาอีกเพราะว่าสกินมันก็มาค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยอันนี้เดี๋ยวนี้ถือว่าดีถือว่าดีเดี๋ยวค่อย ใช้เดี๋ยวค่อยใช้เพิ่ม โอ้ยสองรอบเลยไง สองรอบเลยนะไม่ใช่รอบเดียวนะสองรอบเลยนะ ก็อย่าไปสนใจ AI มันนะครับตอนนี้แล้วก็เก็บนี่ไปก่อนเลย แล้วก็โอ้โห มืดจริงๆเนี่ยมองแทบไม่เห็นตอนนี้ ก็เริ่มจะช่วยหัวใจเพิ่มครับโอเค ตอนนี้ก็น่าจะมาหลายห้องอยู่เหมือนกันตอนนี้ แต่ก็ ไม่น่าจะถึงห้องที่10หรือถึงเนาะก็ไม่แน่ใจ อันนี้คือยังไงอ่ะ อย่าบอกนะว่าต้องมาหากุญแจอีกอ่ะ โอ้ย ห้องมันก็ห้องมืดอีก โอ้ย มันไม่น่าจะรอดอย่างเนี้ย โอ้โห เอ๊ะ มีกุญแจไหม ไม่มี สงสัยก็ต้องไปหาทีละห้องทีละห้องแล้วมั้งเนี่ย แล้วอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย 260 ตรงนี้ไม่น่าจะมี เดี๋ยวกินเพิ่มเกาะหน่อยละกัน ไฟแช็กก็ไม่มีให้เหลือแล้ว ห้องนี้หรือเปล่าวะ ต้องห้องนี้สิ เฮ้ย นี่ไง ใช่ไหม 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 โอ้ย แต่ก็นี่มันทั้งสองเลยนะ ถือว่าโอเค อะไรอ่ะ you already had 50 you can't pop any ฮะ ฮะ โอ้ย หายละ แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย แล้วกูมองไม่เห็นทางด้วย ไปห้องไหนอะเฮ้ย ไปห้องไหน ตอนนี้คือแบบติดอยู่ในห้องนี้คือแบบค่อนข้างจะนานเลยตอนนี้คือไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้เลย <coughs> งั้นเรากลับมาห้องนี้ก่อน กลับมาห้องนี้ก่อน เพราะว่าเผื่อมันจะช่วยเราได้มากขึ้น รู้สึกเหมือนว่ามันจะไม่ได้ช่วยเราเลยอะตอนนี้ รู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยเราอะไรเราเลยอะ เฮ้ย เอาดิ โว้ย แต่คุณผู้ชมเราก็ต้องมาติดห้องนู้นห้องนี้โอ้โห อันเนี้ย เนี่ยในห้องนี้ก็กดรับไม่ได้อีกอะไรกันเนี่ยโอ้ อะไรกันเนี่ยอ่ะนั้นสำหรับคลิปนี้ครับผมยอมละกัน มันห้องมันมืดจริงๆแล้วเราก็หาทางออกไม่ได้สักทีอ่ะ ผมก็ต้องยอมแล้วล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ครับขอบคุณมากครับ EP ต่อไปจะรอดหรือไม่ก็ต้องดูกันเลยนะ น่าจะเป็น EP ที่8เนาะ EP หน้าเนาะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ